อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin ยังไงก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ หลายคนหลายท่านให้เกียรติเข้ามารับชมเข้ามาทักทาย พูดคุยกันนะครับ หลายท่านส่งเหรียญมาจำหน่าย ซื้อบ้างไม่ได้ซื้อบ้าง ก็เป็นเรื่องปกตินะครับครูโด่งอยากให้ทำความเข้าใจนะ หลายคนครูโด่งทำช่อง YouTube แล้วครูโด่งต้องซื้อผม บางทีก็มีแบบนี้นะ ก็พออธิบายไปก็บางครั้งครูโด่งจำเป็นก็ต้องบล็อกก็ต้องบล็อกนะครับ เพราะว่าบางทีเข้ามาไม่เป็นมิตร อยากจะให้ทำความเข้าใจนะครับ หลายคนครูคือครูโด่งอยากมีเพื่อนเยอะๆแต่ว่าบางคนเข้ามาแล้วอาจจะมีทัศนทัศนคติเชิงลบสูงมากครูโด่งก็บางทีก็ต้องบล็อกไปก็เสียดายอยู่ แต่ก็อยากให้ทำความเข้าใจกันนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า อีกหนึ่งเหรียญหนึ่งพศนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้พศนี้ลักษณะนี้ ราคาเล่นกันจะ สองหมื่น แล้วสำหรับเหรียญนี้พศนี้นะครับ ลองลองเข้ามาดูข้อมูลสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งมีชนิดราคาที่เป็นชนิดราคาหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสอง นะครับ ครูโด่งเคยทำคลิปสำหรับเหรียญนี้มานะครับ ว่าเหรียญแบบนี้มีการผลิตออกมาจริง แล้วก็มีการซื้อขายจริงในกลุ่มนักสะสมนะครับ ลองลองเข้ามาดู เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงก็คือเหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสอง ที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมที่มีการออกมาขายนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงนะครับ ไม่ได้เป็นเหรียญนิกเกิลปกติแบบที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงมีผลิตจริงนะครับ เหรียญนี้ที่ครูโด่งเห็นนะครับ มีเนื้อทองแดงทองเหลือง เนื้อเงิน ทองคำด้วยสิ เดี๋ยววันหน้าพอได้ข้อมูลว่าเนื้อทองคำนี่เขาเล่นกันเท่าไหร่เดี๋ยวครูโด่งก็จะมา เอื้อนเอ่ยบอกเฉลยอีกทีนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นอกจากเหรียญที่เราใช้กันอยู่นะครับก็จะมีเหรียญเนื้อทองแดงอยู่ด้วยเท่าที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมก็ขายกันอยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะครับเกือบ สองหมื่น แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่มีการสั่งทำเป็นพิเศษคาดว่าน่าจะทำขึ้นมาเพื่อ ให้ เขาเรียกว่า บุคคลสำคัญ ได้เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับคาดว่าน่าเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งครูโด่งเห็นข้อมูลว่าเนื้อทองเหลือง เนื้อ เงิน ซื้อขายกันเท่าไหร่เดี๋ยวครูโด่งจะมาบอกอีกทีนึงครับเหรียญที่เราไม่มีไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่มีเหรียญที่คนอื่นมีบางทีเราอาจจะไม่รู้การศึกษาข้อมูลพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นการเสียหายอะไรเลยคุณไม่ต้องเสียเงินอะไรเลย แค่ศึกษาเท่านั้นบางทีมีเหรียญดีๆอยู่ในมือเนี่ยโดยเฉพาะเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรขวางพระเศียรเอียงเนี่ย บางเหรียญมีมูลค่าสูงนะครับหลายคนไม่รู้พอเราศึกษาแล้วเราขายของหรือว่าเราซื้อของมาในเหรียญแบบนี้เข้ามาอยู่ในมือเรา ทำให้เราได้โอกาส ก่อนคนอื่นก็ลองลองพิจารณาดูนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ ช่วงนี้ ฝุ่น พี เอ็ม เยอะมากๆครูโด่งเชื่อนะครับไม่มีใครดูแลตัวเราได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเอง ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่ง สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.